ฮ่า โล่งขึ้น <laughs> ค่ะโล่งแล้วค่ะอาจารย์เพลงที่สามอ๋อดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ฮะทำไมอ่ะ ดีขึ้น ก็เหมือนคนดู เพราะตอนนี้เราไปอยู่ใกล้คนดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ยิ่งเอามาใกล้มากยิ่งใกล้เข้าไปค่ะเออ
ใช่ครับเห็น ใกล้ๆเลย
ใช่ค่ะ
มีสิวไหมฮะ
ฮะ
มีสิวไหม ไม่มี
ไม่มีโอ้ยเรามีตัวช่วยที่ดี
เดี๋ยวให้บอก
เดี๋ยวค่อยบอกค่ะ แม่ <laughs> เอาละค่ะทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะเล่าสู่กันฟังหน่อยเร็ว แล้วก็ไลฟ์แบบนี้นะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นร้องเพลงเล่นกีตาร์กันเองน้องนุ่งอยู่ในบ้าน แต่ว่า
ครับ
ครบทีมแบบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก แต่ครบทีมแบบ บนเวทีเนี่ยก็นานแล้วที่เราไม่ได้
ใช่ครับ
เจอกัน แต่ไม่รู้ว่าอีกเมื่อเรา ไปเจอกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ไปก่อน
เดี๋ยวไว้ให้เขาผ่อนคลายมาตรการก่อนเนาะเราได้ไปแน่นอนนะครับ
แมนจ้ะ จ้ะ
วันนี้มี เมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมี
ค่ะ
พี่บนแคนก็มีไลฟ์ให้ดูน้องตรีชัยนรงค์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
พี่ มาถึงคิวพี่ต่ายวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมี
ได้
ต้องเอาใครมารับเชิญบ้าง
อ่า
ก็ได้ใช่ไหม
โอ้แค่คิดก็สนุกแล้วนะคะอาจารย์เอ้ย
จ้า ใช่
ต้องฝากกันบ้านให้พี่น้องบ้านเฮานะคะว่า ครั้งนี้เราไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะสมมุติว่าถ้า ไลฟ์ครั้งหน้าของเราจะมีขึ้นเนี่ยอยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญ หรือว่าอยากให้มีอะไรพิเศษพิเศษในโชว์ของเรา
ยังไง ครับ ผมทายถูกฮะ
อะไรคะ
ไม่บอกผมทายถูกว่าอยากให้ใครมา
เอ้าอ๋อ อืม
แล้วแต่
ผู้ใดอาจารย์แง้มแง้มได้บ่
ฮะ
แง้มแง้มได้บ่
ตอนนี้เห็นหวานแหอยู่บ้านนอกนะครับ ก็มาแน่นอนครับ
คือบอกให้เพิ่นเอาป่ามาฝากนะคะ
เออเนาะ
เออ เอาล่ะอีกเพลงหนึ่งนะคะที่เวลาไป ที่เวทีคอนเสิร์ตค่ะ ทุกคนก็ ยังไม่เคยลืมนะคะ เพลงนี้คือจริง ๆ นานมากตั้งแต่อัลบั้มชุดที่2นะคะ ทุกคนก็ยังให้กำลังใจเพลงนี้ตลอดบอกหน้าเวทีขอหน่อยขอหน่อยวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนรู้ว่าจะมีไลฟ์ก็บอกว่าขอฟังเพลงนี้ด้วย
นะ
ค่ะ
อยาก ไม่เล่นไม่ได้เลยอ่ะไปทุกที่
ไม่เล่นไม่ได้